สวัสดีครับนี่ครับวายุครัวอีสาน Channel นะครับพาทุกคนมานะครับ วัดภูทอกนะครับนี่คือชั้น6นะครับ เอาเบิ่งเล่นนะครับ ครับพี่น้อง ห้ามเป็นบอกว่าห้ามส่งเสียงดังนะครับพี่น้อง ไปดูนะครับ นี่คือใต้ถ้ำนะครับ ใต้ถ้ำนะครับพี่น้อง ส่งเสียงดังไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่าห้ามส่งเสียงดังนะครับ นี่คือจุด สุดยอดนะครับ ของวัดภูทอกนะครับ นี่คือชั้น6นะครับ ห้ามส่งเสียงดังนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ส่งเสียงดังนะครับเขาบอกค่อยๆ นะครับ พี่น้อง วัดภูทอกนะครับ ครับ มีแต่ไม้นะครับพี่น้อง ไม้งามนะครับเพิ่นเฮ็ด สุดง่ายปะเนาะ เห็นว่าสั้นนี่จะบรรยากาศดีนะครับ ชั้นที่6นะครับ พี่น้อง บรรยากาศนะครับ ชั้นที่6นะครับพี่น้อง พี่น้อง สภาพบรรยากาศงามนะครับสวย นะครับ ครับพี่น้องครับเบิ้งมาครับมา จุดสุดยอดจุดเนาะจุดชมวิวชั้นที่6นะครับ เพิ่นเฮ็ดสวยนะครับบรรยากาศดีนะครับ วันนี้พาทุกคนมาเบิ่งนะครับ มันไปจนกว่ามันจะสุดนะครับ ทางอย่างไรนะครับพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ ครับบรรยากาศครับ ชั้นที่6นะครับ บรรยากาศชั้นที่ 6 นะครับ ชั้นนี้เป็นชั้นจุดชมวิวนะครับ ดูเบื้องต้นอีหลอกพี่น้อง อยู่เทิงภูก็มีอีหลอกนะครับ ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ ไปนะครับ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้กันใหม่ครับ สวัสดีครับ